สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Sea of Thieves กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเนื้อเรื่องตัวที่ 5 กันแล้วนะครับ ในส่วนของ Wild Rose ซึ่ง quest ตัวนี้ครับ ต้องมารับ quest ที่เกาะ Sanctuary Outpost นะครับ โดยที่ให้มาหามาดามโอลีฟก็จะมีสมุดอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็โหวต quest ไปเลยหลังจากที่ทุกคนได้สมุด quest มาเรียบร้อย สมุด quest ตัวนี้ครับจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคู่รักสองคน Wild Rose ก็คือ Rose กับ George นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนคำใบ้สำหรับปริศนาของเรานั่นเอง ซึ่งไคลแม็กซ์ของจุดนี้ของ quest ตัวนี้ก็คือหน้า 15 ครับ ให้ทุกคนเปิดไปหน้า 15 แล้วมันจะบอกด้านซ้ายมือว่าเราต้องไปที่เกาะไหนเพื่อขุดหาสมบัติของคู่รักสองคนนี้ ก็คืออย่างของผมได้เป็น Rapier Cay ซึ่งเมื่อเราได้กล่องสมบัติมาแล้วเราจะได้กระดาษเนื้อหาปริศนาเพิ่มมาอีก 2 หน้ากระดาษ ก็คือเป็นปริศนาสำหรับหาสมบัติอีก 2 ชิ้น ก็จะเป็นกล่องดนตรีกับกล่องเครื่องเทศ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้เราไปยังเวทของเกาะนะครับ ตรงจุดขอบของเกาะเลย ก็คือขอบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขุด คนที่ได้หน้า 15 เป็นเกาะ Boulder Cay นะครับ เมื่อเรามาถึงเกาะนี้แล้ว ให้เราไปยังจุดที่บางที่สุดของเกาะ จะอยู่ตรงกลางนะครับก็คือเหมือนจุดที่ตื้นที่สุดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะอยู่นะครับระหว่างกลาง สำหรับคนที่ได้เกาะ Sandy Shallow นะครับ จะอยู่ส่วนเหนือของเกาะตรงที่มีหินเยอะๆเมื่อทุกคนได้กล่องสมบัติของ Wild Rose มาแล้วนะครับ เราจะได้กระดาษโน้ตมาเพิ่มในสมุด quest ของเรา ซึ่งหลังจากนี้มันจะบอกสมบัติ 2 ชิ้นของ Wild Rose ที่เราต้องไปเปลี่ยนเป็นเข็มทิศ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะ มันมีความเป็นไปได้หลายแบบมาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ซึ่งอย่างผมก็จะมี We Survive Our First Ambush หรือ Our Vows โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโชว์แต่ละแบบให้ดูกันนะครับ ปริศนา We survived our first ambush ปริศนาตัวนี้ให้เรามายังเกาะ Cannon Cove นะครับ เมื่อเรามาถึง Cannon Cove แล้วให้เรามาทิศ East ของเกาะนะครับ ก็คือเป็นชายหาดฝั่ง East เมื่อเรามาถึงครับ ให้เราเปิดดูสมุด จะอยู่ตรงใต้ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ ถ้าเราเทียบกับรูปจะตรงพอดีเป๊ะ ใต้ต้นไม้นี้ ก็ลองขุดแถวๆต้นไม้ดู ปริศนา Our Vows นะครับ Our Vows จะพาเรามาเกาะ Smuggler Bay โดยจุดที่เราต้องวิ่งไปก็คือจุดปากทางเข้านะครับ จุดข้างบนนะครับ ก็คือก่อนสะพาน ตรงคบเพลิงนะครับ น่าจะเป็นฝั่งนี้นะ ปริศนา Doing what I do best ปริศนาตัวนี้ให้มายังเกาะ Boulder Cay เมื่อมาถึงแล้วให้เรามาหาตำแหน่งตามรูปภาพ ซึ่งก็จะเป็น ใต้ต้นไม้หนึ่งต้นที่ว่าโดนโครงกระดูกโดนแทงครับ โดยที่ วิวจะเป็นเกาะ Smuggler Bay เกาะที่มีแง่งข้างบนอย่างนั้น โอเค หามุมให้ถูกครับ ก็จะเป็นต้นซ้ายนี้กับต้นขวา ตัวที่โดนแทงคือตัวขวา เราพยายามขุดหาแถวนี้ครับ ปริศนา The Argument ปริศนาตัวนี้ให้เราเดินทางมายังเกาะทวินโกรฟ เมื่อมาถึงเรียบร้อยแล้วให้เรา ว่ายน้ำไปทางทิศเหนือของเกาะ ประมาณ North West ของเกาะนะครับ ก็จะมีซอกตรงนี้ครับ ที่จะตรงกับรูปภาพ เป็นก้อนหินซ้ายมือกับขวามือ แล้วเราก็ขุดระหว่างนี้ไปเลย Quest The Perfect Plan Quest ตัวนี้ให้เรามายังเกาะ Jelly Bounty ซึ่ง ต้องเดินทางไปทางเหนือของเกาะนะครับ เราจะเจอแผ่น เหมือนเป็นคานไม้หรือว่าเสากระโดงเรือที่มันหักโค่นลงมา มันจะอยู่ใต้เสากระโดงเรือเลยครับ ตรงนี้เลย ปริศนา The Day We Found Our Pendant ปริศนาตัวนี้ให้ทุกคนเดินทางมายังเกาะ Sea Dog Leg หลังจากนั้นให้มาชายหาดฝั่ง North West นะครับ แล้วก็เปิดดูสมุดครับ ยืนให้มันตรงตำแหน่งของต้นไม้ของรูปภาพ แล้วเราก็ขุดตรงที่สองคนนั้นยืนก็คือประมาณหน้าก้อนหิน ปริศนา Day ที่ 81 นะครับ ก็ปริศนาตัวนี้ให้เราเดินทางมายังเกาะ Lonely Island โดยให้มาส่วนของทางเซาท์ของเกาะนะครับ ก็คือฝั่งที่ต้นไม้น้อยๆ เราก็เปิดสมุดตามภาพครับ จะอยู่ตรงใต้ต้นไม้สองต้นนี้เลย เราก็ขุดแถวนี้ ปริศนา Our First Bounty นะครับ ปริศนาตัวนี้ให้เดินทางมายังเกาะโลนโคฟ เมื่อมาถึงเรียบร้อยแล้ว ให้เราพยายามไปทางฝั่งเวสของเกาะ อันนี้ผมจอดฝั่งตรงข้าม เพราะว่าจะมาตามรูปภาพของสมุดก็คือปีนบันไดมาก่อน แล้วก็ให้วิ่งขึ้นเนินไปฝั่งเวสเลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งเวสของเกาะโลนโคฟพอดีเลย ก็จะเจอต้นไม้ตามรูปภาพที่ผู้หญิงเขาได้ยืน เราก็ขุดแถวๆนี้เลยครับ ปริศนา The Pig Chase ปริศนาตัวนี้นะครับ ให้เดินทางมายังเกาะ Salty Sand เมื่อมาถึงแล้วให้ไปยังฝั่งของ North นะครับ ของเกาะนี้ ก็คือเป็นเกาะฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง North โดยจุดที่ต้องขุดก็คือบริเวณนี้ครับ เมื่อเปิดสมุดขึ้นมาก็จะเจอว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งซ้ายมือ ตรงกันเป๊ะ ขุดประมาณบริเวณนี้ครับ โดยจุดที่ผมขุดได้จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับทาง ส่วนกลางของเกาะนะครับ บริเวณนี้ ปริศนา Our First Kiss ปริศนาตัวนี้ให้ทุกคนเดินทางมาเกาะ Lagoon of Whisper เมื่อมาถึงแล้วให้มายังบริเวณ ที่มีร้านค้าเยอะๆนะครับ เกาะนี้จะมี NPC อยู่ เป็นฝั่งนอร์ทของเกาะ ประมาณนอร์ทเวสต์นะครับ มันจะอยู่บริเวณระหว่างกลางของต้นไม้สองต้นนี้ ซึ่งอยู่ตรงนี้เลยครับ อันนี้ผมขุดไว้แล้วทีหนึ่ง หลังจากที่เราได้ของมาทั้งสองชิ้นนะครับ เราก็นำกลับมาให้มาดามโอลิฟที่เกาะ Sanctuary Outpost เหมือนเดิมนะครับ
Their wedding day.
หลังจากที่เราได้เข็มทิศมาจากมาดามโอลิฟนะครับ เราก็ออกเรือเดินตามเข็มทิศ ซึ่งถ้าเข็มทิศ มันจะพาเราไปยังเกาะเกาะหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อผมมาถึงยังเกาะที่เข็มทิศชี้มานะครับ ผมก็ เดินตามเข็มทิศครับขึ้นบนเกาะ เราก็จะได้ชิ้นส่วนของ Rose มา1ชิ้นนะครับ แล้วก็เศษกระดาษ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้ก็คือตามเข็มทิศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปยังเกาะถัดไป หลังจากที่ผมตามเข็มทิศมายังเกาะที่2นะครับ ผมก็ได้มายังเกาะหนึ่งก็เป็น Crescent Island นะครับ แต่เพื่อนๆจะได้เป็นเกาะอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมมันจะสุ่มให้นะครับ
My little Georgie.
หลังจากนั้นแล้วก็ให้เราฆ่าโจรสลัดนะครับ
Finally, I have you to myself. You could be a little nicer to me, given everything I've sacrificed.
นี่เลย
Time, money, skin. Grey Marrow doesn't give away secrets easily, you know. Still, it was worth it. Finding that silly girl and watching
เมื่อเราฆ่าเสร็จนะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนของ George ก็คือผู้ชาย เป็นสร้อยคอของผู้ชายนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ครบทั้ง2ชิ้น เราก็นำกลับไปส่งให้ยังมาดามโอลิฟก็จะเป็นอันจบ quest
Rose.
Journal ตัวแรกครับ อยู่ที่เกาะ Rapier Cay จะอยู่ตรงใต้ต้นไม้นะครับ ที่มีถังวางอยู่ นี่เลยครับ Journal ตัวที่2 อยู่ที่ Cannon Cove อยู่ตรงฝั่งที่จอดเรือ อยู่ตรงแถวแถวแคมป์ไฟ แคมป์ไฟตรงนี้เลย Journal ตัวที่3 เกาะเซลเลอร์โบตี้นะครับ จะอยู่บริเวณกลางๆของเกาะ Journal ตัวที่ 4 อยู่ที่เกาะโลนโคฟ โดย Journal ตัวนี้จะอยู่บริเวณกลางของเกาะนะครับ ซึ่งจะมีแท่นหินใหญ่ตรงกลาง ก็คือเหมือนหลุมศพให้เรามาตรงกลางครับ ก็จะเจอสมุดตรงนี้เลย Journal ตัวที่ 5 อยู่ที่เกาะ Lagoon of Whisper โดยให้เดินไปยังส่วนเตาของเกาะ แถวๆต้นไม้ตรงโซนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม หากชอบคลิปสอนเล่นเควสเนื้อเรื่องแบบนี้ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่แบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ